ถ้าผู้หญิงธรรมดาที่ขายหมูในตลาดสด แท้จริงแล้วคือทายาทมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยมหาศาลละ และเธอต้องการทดสอบความจริงใจของแฟนหนุ่ม แต่กลับพบว่าเขาไม่เพียงดูถูกเธอ ยังทรยศอย่างโหดร้ายต่อหน้าต่อตา เรื่องราวครั้งนี้จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับความรักและความซื่อสัตย์ และตอนจบจะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล ทายาทมหาเศรษฐีแกล้งขายหมูเพื่อทดสอบแฟนหนุ่มแต่เขากลับดูถูกและทรยศ แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านผ้าใบสีฟ้าที่กางบังแผงหมูในตลาดสด กลิ่นคาวหมูปนกับกลิ่นสมุนไพรและน้ำแข็งละลายโชยขึ้นมาแต่จมูก เสียงแม่ค้าโต้เถียงกับลูกค้าเสียงมีดสับกระดูกดังฉับฉับก้องสะท้อน ท่ามกลางความวุ่นวายหญิงสาวผมยาวในเสื้อยืดธรรมดายืนอยู่หลังแผง ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลมหาเศรษฐี มือเรียวขาวของเธอกำมีดสับไว้แน่นสายตาเธอซ่อนความลังเล หัวใจเต้นแรงเกินปกติทุกครั้งที่ลูกค้าจ้องมองอย่างสงสัย แล้วร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามา ชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตตรีดเรียบหน้าตาหล่อเหลาที่เธอคุ้นเคย เขาคือแฟนหนุ่มที่เธอวางแผนจะทดสอบ หมูโลเท่าไหร่ เสียงเขาเอ่ยขึ้นพร้อมรอยยิ้มจาง เธอยกตาขึ้นสบแต่เลือกตอบด้วยน้ำเสียงสั้นและราบเรียบ โลละร้อยสิบ เขาหัวเราะเบาๆสายตากวาดมองเธอตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า นึกว่าหายไปไหนที่แท้มาขายหมูหรอกหรือ น้ำเสียงแฝงความดูแคลนเหมือนคมมีดกรีดใจเธอ อากาศรอบตัวร้อนอบอ้าวแต่ร่างกายเธอกลับเย็นวาบ กลิ่นคาวหมูเหมือนเข้มข้นขึ้นจนหายใจติดขัด เสียงตลาดพลันเงียบลงในหูเหลือเพียงคำพูดของเขาที่ก้องซ้ำ ฉันไม่มีวันคบกับคนขายหมูหรอกเสียเกียรติ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดอย่างลับๆราวกับกำลังนัดใครบางคน ดวงตาเธอไหววูบเมื่อเห็นข้อความบนหน้าจอสะท้อนแสงแดด เป็นข้อความถึงหญิงอีกคน เนื้อหาสั้นๆแต่เหมือนฟ้าผ่าลงตรงหน้าเธอ คืนนี้เจอกันนะที่รักฉันจัดการเรื่องเธอเรียบร้อยแล้ว มือเธอสั่นจนแทบปล่อยมีดหลุด เสียงหัวใจดังในหูเหมือนกลองศึกที่ตีไม่หยุด เลือดในกายพลุ่งพล่านทั้งโกรธทั้งเจ็บทั้งไม่อยากเชื่อสายตาตนเอง ริมฝีปากเธอสั่นแต่ไม่อาจเปล่งเสียงใดออกมา โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้า ความจริงที่โหดร้ายจู่โจมอย่างไม่ทันตั้งตัว กลิ่นคาวหมูในแผงกลายเป็นเหม็นเน่าจนคลื่นไส้ เสียงหัวเราะของแม่ค้าข้างๆฟังเหมือนเย้ยหยันแทงทะลุโสตประสาท เธอกัดฟันแน่นพยายามหายใจลึกเพื่อไม่ให้ร้องไห้ออกมา ภาพแฟนหนุ่มตรงหน้าที่เคยดูอบอุ่นกลับบิดเบี้ยวเป็นเงาดำ เขาก้มมองนาฬิกาข้อมือหรูหราที่เธอเคยซื้อให้ ราวกับมันไม่มีค่าอะไรเพียงแค่เครื่องประดับราคาถูก รีบๆหน่อยฉันไม่มีเวลามายืนดมกลิ่นเน่าแบบนี้นานหรอก คำพูดนั้นเสียดแทงเหมือนขวานจามกลางอก คนรอบข้างเริ่มเหลียวมองบางคนหัวเราะคิกคัก ความอับอายกดทับลงบนไหล่เธอหนักยิ่งกว่าเนื้อหมูที่กองสูง เธอยกถุงหมูที่ห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ส่งให้ น้ำหนักเพียงไม่กี่กิโลแต่แขนกลับสั่นราวกับถือหินพันก้อน เขาหยิบไปอย่างไม่เหลือแววขอบคุณ ริมฝีปากยังยกยิ้มเย็นชาดวงตาฉายแววสมเพชร ทันใดนั้นสายตาเธอเหลือบไปเห็นผู้หญิงอีกคนเดินเข้ามา รูปร่างสูงเพรียวแต่งตัวทันสมัยรองเท้าแบรนด์ดังสะดุดตา หญิงคนนั้นหยุดยืนตรงหน้าแฟนหนุ่มของเธอ เขารีบคว้ามือหญิงคนนั้นแล้วส่งถุงหมูให้ทันที นี่ของราคาถูกๆที่ฉันบอกจะเอาไปให้แม่บ้านทำก็แล้วกัน คำพูดหลุดออกมาจากปากเขาอย่างง่ายดาย ประหนึ่งสิ่งที่เธอทุ่มเทแรงกายใจกลับไร้ค่าแม้แต่น้อย หญิงสาวคนนั้นหัวเราะเบาๆก่อนพยักหน้ารับ ทุกสิ่งรอบตัวพลันมืดมน เสียงตะโกนเรียกลูกค้าเสียงมีดกระแทกเขียง ทุกอย่างไกลห่างเหมือนฟังจากใต้น้ำ เหลือเพียงเสียงหัวใจที่แตกสลายดังสะท้อนอยู่ในอก เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ เลือดอุ่นๆซึมออกมาเป็นหยดเล็กๆ ความเจ็บนั้นไม่เท่าความจริงที่ได้รับรู้ ว่าคนที่เธอเชื่อมั่นพร้อมหักหลังเพียงเพื่อความสะดวกและผลประโยชน์ สายลมร้อนพัดผ่านแต่ผิวเธอกลับหนาวเย็นเหมือนน้ำแข็ง สายตาคนรอบข้างจับจ้องมาที่เธอ มีทั้งสงสารทั้งขบขันทั้งดูถูกปนกันไป ทุกสายตาคือหอกที่ปักลึกลงในใจ แฟนหนุ่มยกแขนโอบเอวหญิงคนนั้นอย่างไม่แคร์ ราวกับเธอเป็นเพียงอากาศที่ไร้ตัวตน เขาหัวเราะเบาๆพลางพากันเดินห่างออกไป ทิ้งเธอไว้ท่ามกลางแผงหมูที่กลิ่นคาวฉุนราวกับบาดแผลสดใหม่ที่ไม่มีวันสมาน เธอยืนนิ่งมือที่เปื้อนเลือดหมูสั่นเทา ภาพตรงหน้ากลายเป็นเส้นมัวเลือนจากน้ำตาที่เอ่อขึ้น รสขมในคอทำให้เธอกลืนน้ำลายยากเย็น ทุกการหายใจคือการต่อสู้เพื่อไม่ให้ร่างกายล้มลง แต่ในความมืดมนสุดขั้วนั้น ประกายบางอย่างในดวงตาเธอเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงความเจ็บปวดหรือความอับอายอีกต่อไป หากเป็นเพลิงโกรธที่กำลังจุดติดอย่างช้าๆและรุนแรง ใจเธอเอ่ยถามตัวเองเบาๆ นี่คือคนที่ฉันเคยเชื่อถือจริงหรือ ภาพของเขากับหญิงอีกคนซ้อนทับกับอดีตที่เธอเคยทุ่มเท ทุกความทรงจำพลันกลายเป็นเถ้าถ่าน เสียงในตลาดกลับมาชัดเจนอีกครั้ง เสียงสับหมูเสียงตะโกนเรียกเสียงคนต่อรอง ทุกอย่างเหมือนตอกย้ำให้เธออยู่กับความจริง ความจริงที่เจ็บปวดเกินกว่าจะหนีได้ เธอหลับตาลงสูดหายใจลึก ความเย็นจากเลือดบนฝ่ามือผสานกับความร้อนในอก กลายเป็นแรงสั่นสะท้านที่ไม่มีวันลืม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เธอเองยังไม่รู้ว่าจะนำไปถึงไหน เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงแดดที่ลอดผ่านผ้าใบสีน้ำเงินกลับดูแสบตาเกินทน เสียงผู้คนรอบข้างดังชัดเจนขึ้นทีละน้อย เหมือนทุกประสาทสัมผัสถูกบังคับให้ตื่นอย่างเจ็บปวด หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เลือดในกายสูบฉีดดังก้องในหู ความโกรธและความเสียใจพันกันเป็นก้อนหนืดหนัก ราวกับจะระเบิดออกมาเมื่อใดก็ได้ เธอวางมีดลงบนเขียงไม้ที่เปื้อนเลือด เสียงกระแทกดังสะท้อนจนคนข้างๆหันมามอง ดวงตาของเธอแดงก่ำแต่ไร้แววอ่อนแอ มีเพียงความกร้าวแกร่งที่แอบซ่อนอยู่เบื้องลึก เธอแค่ขายหมูเองนะลูกไม่เป็นไรหรอก แม่ค้าข้างแผงพยายามเอ่ยปลอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่คำพูดนั้นกลับฟังเหมือนเหล็กที่กดทับลงบนบาดแผลสด เธอกัดฟันจนกรามสั่นหัวใจร่ำร้องว่าไม่ใช่แค่เรื่องขายหมู นี่คือการถูกทรยศ นี่คือการถูกดูถูกจนไร้ค่า และนี่คือการได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของคนที่เธอเคยรัก เธอยกมือปาดน้ำตาที่ร้อนเผาออกอย่างแรง ทิ้งร่องรอยเปื้อนเลือดหมูไว้บนแก้มขาวซีด กลิ่นคาวที่เคยทำให้เวียนหัวตอนนี้กลับไม่ต่างจากเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงที่เผาให้เพลิงแค้นลุกโชนในอก เธอกวาดตามองรอบตลาด เห็นแผงผลไม้หลากสีสด เห็นปลาสดดิ้นพล่านอยู่ในกะละมังน้ำแข็ง เห็นไอน้ำลอยจากหม้อแกงร้อนๆ ทุกภาพทิ่มแทงประสาทตาแต่ก็ทำให้เธอตื่นเต็มตา ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมา วันที่เขาบอกว่าจะอยู่เคียงข้างเสมอ วันที่เขาสัญญาว่าจะรักไม่เปลี่ยนแปลง และวันที่เขากล่าวว่าจะไม่ปล่อยให้เธอเจ็บปวด คำพูดเหล่านั้นตอนนี้กลายเป็นเศษแก้วบาดใจ ทุกเศษสะท้อนความจริงที่แตกหักไม่มีวันประสาน เขาไม่เพียงหักหลังแต่ยังหัวเราะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเธอ เหมือนเธอไม่เคยเป็นใครที่สำคัญเลยแม้แต่น้อย เธอสูดหายใจลึกอีกครั้ง ลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นคาวและฝุ่นละออง แต่คราวนี้มันกลับปลุกให้หัวใจเธอแข็งแกร่งขึ้น ราวกับทุกสิ่งที่พังทลายกลายเป็นเกราะใหม่ที่ห่อหุ้มตนเอง ร่างกายยังสั่นแต่แววตาเธอเริ่มมั่นคง เธอก้มมองมือที่เปื้อนเลือดหมูและน้ำตา แล้วกำแน่นราวกับให้สัญญากับตัวเอง ว่านับจากนี้ไปจะไม่มีวันยอมให้ใครมาทำร้ายหัวใจได้อีก เสียงฝีเท้าของเขายังแว่วอยู่ไกลๆ เสียงหัวเราะของผู้หญิงข้างกายเขายังคงก้องสะท้อน แต่แทนที่จะทำให้เธออ่อนแอ มันกลับเป็นเสียงที่ตอกย้ำให้เธอรู้ว่าเขาไม่คู่ควรแม้แต่เสี้ยววินาทีในชีวิตของเธอ แสงแดดยามสายเริ่มแรงขึ้น หยดเหงื่อไหลลงข้างแก้มผสมกับคราบน้ำตา ความร้อนรุ่มและกลิ่นคาวหมูยังห้อมล้อมไม่หาย แต่ในใจเธอเริ่มมีประกายใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ประกายแห่งการตื่นรู้ ประกายแห่งการลุกขึ้นยืน ประกายแห่งการแก้แค้นที่อาจกำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างช้าๆ และในความโกลาหลของตลาดเช้าวันนั้น หญิงสาวทายาทมหาเศรษฐีที่แสร้งเป็นแม่ค้าขายหมู ได้เห็นทั้งความเน่าเฟะของความรักและความจริงที่โหดร้าย ซึ่งจะเปลี่ยนเธอไปตลอดกาล ดวงตาของเธอเหม่อมองไกลออกไป ภาพของแฟนหนุ่มที่เดินเคียงข้างผู้หญิงอีกคนยังติดตรึงในสมอง เหมือนเงามืดที่ทับถมจนหัวใจอึดอัดแทบแตกสลาย แต่ความเจ็บปวดนั้นกลับกลายเป็นประกายไฟแปลกประหลาด ไฟที่เริ่มลุกโชนอย่างเงียบงันในส่วนลึกของวิญญาณ เสียงคนเรียกลูกค้าดังแทรกเข้ามาอีกครั้ง หมูโลร้อยสิบจ้าสดๆเลยจ้า คำพูดซ้ำซากเหล่านั้นกลับกลายเป็นบทก้องสะท้อน คล้ายเสียงกลองที่เร่งเร้าให้เธอต้องทำอะไรบางอย่าง เธอยืนนิ่งอยู่หลังแผงหมู มองเขียงไม้ที่เปื้อนเลือดจนเป็นรอยคล้ำ กลิ่นคาวที่อบอวลไม่หายทำให้คอแห้งผาก ริมฝีปากเธอสั่นเบาๆแต่ไม่ใช่เพราะหวาดกลัว หากเพราะความโกรธที่กำลังเดือดพล่าน ฉันเป็นลูกสาวคนเดียวของตระกูลมหาเศรษฐี เสียงในใจตะโกนก้อง แต่วันนี้เขากลับหัวเราะใส่ฉันเหมือนเศษดิน ความอับอายถูกบดขยี้จนแหลกละเอียด แต่ในเศษซากนั้นเธอกลับพบพลังบางอย่างที่ไม่เคยรู้ว่ามี เธอคิดถึงบิดามารดา คนที่สร้างอาณาจักรธุรกิจมูลค่านับหมื่นล้าน ภาพห้องประชุมหรูที่มีกระจกใสสะท้อนเมืองทั้งเมืองลอยเข้ามาในหัว ความต่างระหว่างที่แห่งนั้นกับตลาดสดอับชื้นตรงหน้า ตอกย้ำว่าชีวิตเธอกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งบางๆระหว่างสองโลก และเขาชายหนุ่มที่เธอเคยวาดฝันร่วมอนาคตด้วย เลือกที่จะฉีกทุกอย่างทิ้งเพียงเพราะหน้ากากปลอมๆของเธอ เลือกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเพื่อหญิงอีกคนที่มีเพียงรูปลักษณ์ภายนอก เลือกทรยศอย่างไม่ใยดีต่อหัวใจที่เคยมอบให้เต็มร้อย ลมหายใจเธอถี่แรงขึ้น ความเงียบชั่วขณะทำให้เสียงในอกดังชัดเจน เสียงหัวใจเต้นกระแทกเหมือนจะทะลุออกมา ร่างกายสั่นสะท้านแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ หากเพราะแรงโทสะที่สะสมจนท่วมท้น เธอกวาดตามองไปรอบๆตลาด เห็นเด็กเล็กนั่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ริมทาง เห็นชายชราหอบถุงผักด้วยท่าทางเหนื่อยล้า เห็นแม่ค้าหัวเราะคุยกันพลางเช็ดเหงื่อ ทุกภาพคือความจริงของโลกธรรมดาที่เธอไม่เคยสัมผัสอย่างแท้จริง แต่ตอนนี้เธอกำลังยืนอยู่ในนั้น เปื้อนเลือดหมูเหมือนคนธรรมดา ไร้ใครรู้ว่าเธอเป็นใคร และมันกลับทำให้เธอเห็นโลกด้วยสายตาที่ชัดเจนขึ้น โลกที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ โลกที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำ โลกที่ผู้ชายคนนั้นเพียงแค่ชำเลืองมองก็รีบตัดสิน ว่าเธอไม่คู่ควร เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม รสเค็มโลหะผสมกับกลิ่นคาวในอากาศ แสบลิ้นแต่กลับปลุกความแข็งกร้าวในใจ ความเย็นเยือกแทรกซึมผ่านสติทุกส่วน ชัดเจนว่าเธอจะไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ใช่เพื่อร้องให้เสียใจ ไม่ใช่เพื่อขอความเห็นใจ แต่เพื่อให้มันเป็นรากฐานของสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป หญิงสาวยืดตัวตรงสูดหายใจยาว แม้เหงื่อจะไหลท่วมแผ่นหลัง แม้ร่างกายจะเหนื่อยล้าและเปรอะเปื้อน แต่ภายในดวงตาเริ่มฉายประกายแข็งกร้าว แสงสะท้อนวาววับราวกับคมมีดบนเขียง เธอยกสายตามองไปทางที่เขาเดินจากไป ฝีเท้าของเขาอาจไกลจนหายไปแล้ว แต่ภาพทรยศนั้นถูกสลักแน่นในความทรงจำ ไม่มีวันลบเลือน และในความมืดมนปนกลิ่นคาวของตลาดสด หญิงสาวผู้เคยอ่อนโยนกำลังถูกหล่อหลอมให้กลายเป็นสิ่งใหม่ สิ่งที่แข็งแรงกว่า สิ่งที่น่ากลัวกว่า สิ่งที่จะทำให้โลกทั้งใบต้องหันมามองเธออีกครั้ง ดวงตาของเธอยังคงจับจ้องไปยังทิศทางที่เขาหายลับ แม้ผู้คนในตลาดจะหวักไขว่เสียงเจรจาซื้อขายดังระงม แต่เธอกลับได้ยินเพียงเสียงฝีเท้าในความทรงจำที่ค่อยๆจางหาย ทุกก้าวของเขาเหมือนตรึงตราไว้ในใจ ตรึงด้วยความเจ็บปวดที่ลึกเกินบรรยาย เธอยืนนิ่งสองมือสั่นจนเส้นเลือดผุดขึ้นใต้ผิว เขียงไม้ที่เคยใช้วางหมูกลับกลายเป็นเหมือนแท่นพิพากษา กลิ่นคาวหมูที่ติดอยู่เต็มปลายนิ้วไม่ต่างจากรอยตรา ตราแห่งความอับอายที่ถูกกดลึกลงในหัวใจ แต่ยิ่งเจ็บเธอกลับยิ่งชัดเจน ความคิดพลุ่งพล่านในสมองเริ่มจัดเรียงเป็นเส้นทาง เส้นทางที่เต็มไปด้วยความโกรธและความมุ่งมั่น เส้นทางที่อาจเปลี่ยนอนาคตของเธอไปตลอดกาล ภาพเขาโอบเอวหญิงสาวคนใหม่ลอยชัดในหัว ภาพรอยยิ้มเยาะที่ส่องประกายบนใบหน้าหล่อเหลานั้น และคำพูดที่ว่าฉันไม่มีวันคบคนขายหมูหรอกเสียเกียรติ ทุกประโยคคือมีดที่กรีดซ้ำไม่หยุด จนแผลในใจไม่เพียงเจ็บแต่แปรเปลี่ยนเป็นเพลิงแค้น เธอสูดหายใจแรงรู้สึกถึงความร้อนที่แผดเผาจากภายใน หัวใจเต้นถี่เหมือนกลองศึก เลือดในกายพล่านไหลเร็วเกินควบคุม ร่างกายสั่นสะท้านราวกับพร้อมปะทุทุกเมื่อ โลกตรงหน้าไม่ใช่เพียงตลาดสดที่เต็มไปด้วยเสียง มันกลายเป็นเวที เวทีที่โชคชะตากำลังบังคับให้เธอเลือกว่า จะยอมแพ้ให้กับความอัปยศหรือจะใช้มันเป็นอาวุธ แววตาเธอเริ่มแข็งกร้าว ไม่ใช่แค่แววตาของหญิงสาวที่ถูกหักหลัง แต่เป็นแววตาของคนที่กำลังตื่นขึ้นจากการนอนหลับอันยาวนาน ตื่นขึ้นมารับรู้ว่าโลกนี้โหดร้ายกว่าที่เคยคิด และความรักที่เธอเคยเชื่อมั่นก็เป็นเพียงภาพลวง เสียงเด็กเล็กหัวเราะคิกคักข้างทางทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย ราวกับเสียงนั้นดึงเธอออกจากห้วงความคิด เธอเหลือบตามองไปเห็นเด็กคนนั้นกัดหมูปิ้งอย่างอร็ดอร่อย ภาพนั้นธรรมดาเสียจนใจเธอเจ็บขึ้นอีกครั้ง เพราะสิ่งที่เรียบง่ายกลับกลายเป็นสิ่งที่เธอไม่มี ไม่มีความรักจริงใจที่เรียบง่าย ไม่มีความซื่อสัตย์ที่มั่นคง ริมฝีปากเธอสั่นขณะกลืนน้ำลาย รสขมปร่าปนกลิ่นคาวยังติดลิ้นไม่หาย เธอเม้มปากแน่นจนเลือดซึมออกมาเล็กน้อย หยดเลือดแดงสดนั้นไหลลงปนกับคราบเลือดหมูบนมือ เหมือนเป็นสัญญาเลือดที่ผูกมัดกับสิ่งที่เธอจะทำต่อไป ความคิดค่อยๆชัดเจนขึ้น เขาทำให้เธอเห็นว่าโลกแห่งความรักปลอมแปลงได้ เขาทำให้เธอรู้ว่าแม้กระทั่งคนใกล้ตัวที่สุดก็หักหลังได้ และเขาทำให้เธอตระหนักว่า เธอต้องไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เธอยกมือขึ้นกดแน่นที่อก ความเจ็บปวดที่นั่นคือพลัง คือเชื้อเพลิงที่คุกรุ่นอยู่ภายใน เชื้อเพลิงที่จะผลักดันให้เธอเดินไปข้างหน้าในเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ ดวงตาของเธอฉายแววเด็ดเดี่ยว ตลาดสดที่แออัดกลิ่นคาวที่ชวนเวียนหัว เสียงและเสียงหัวเราะที่ปะปนกัน ทั้งหมดหลอมรวมเป็นฉากหลังของการเกิดใหม่ การเกิดใหม่ของหญิงสาวที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ทายาทมหาเศรษฐีที่เคยถูกเลี้ยงดูอย่างฟุ่มเฟือย วันนี้ได้สัมผัสรสชาติของการถูกเหยียบย่ำ และความรู้สึกนั้นจะกลายเป็นเกราะแข็งที่ห่อหุ้มเธอ เกราะที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ง่ายๆอีก เธอกำมีดขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อสับหมูตรงหน้า แต่เพื่อย้ำเตือนตัวเองว่าความคมของมันไม่ต่างจากหัวใจเธอในตอนนี้ คมแข็งและพร้อมจะตัดสิ่งที่ไม่คู่ควรออกไปจากชีวิต เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว สูดหายใจลึก หัวใจยังเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ ความมืดในใจเริ่มก่อตัวเป็นแผนการบางอย่าง แผนการที่แม้เธอเองก็ยังไม่รู้ว่าจะนำพาไปสู่จุดใด แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ชัดคือ นี่ไม่ใช่จุดจบของเธอ นี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยเพลิงแค้นและความจริงแท้ และโลกทั้งใบกำลังจะได้เห็นว่า หญิงสาวที่เคยถูกดูถูกในตลาดสดแห่งนี้ จะกลับมาอย่างไรในฐานะผู้ที่ไม่มีวันถูกเหยียบย่ำอีกต่อไป เธอยืนนิ่งอยู่หลังแผงหมู เสียงผู้คนยังคงดังแว่วเข้ามา แต่ในใจกลับมีเพียงความเงียบงัน ความเงียบที่บีบคั้นจนเหมือนเวลาหยุดเดิน เธอกวาดตามองไปรอบตลาดอีกครั้ง ภาพแผงผักเรียงรายเป็นแนวยาว กะหล่ำปลีสีเขียวสดเรียงทับซ้อน มะเขือเทศแดงฉ่ำวางรวมกันจนเกือบหล่น และปลาสดที่นอนนิ่งในถาดน้ำแข็งส่งกลิ่นคาวฉุนแทรกจมูก ทุกสิ่งดูปกติสำหรับคนอื่น แต่สำหรับเธอทุกภาพกลายเป็นร่องรอยที่ตอกย้ำความจริง ว่าเธอกำลังยืนอยู่ในโลกที่ไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญ โลกที่เธอเลือกสร้างขึ้นมาเองเพื่อทดสอบใครบางคน และผลลัพธ์กลับโหดร้ายเกินคาด หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนค้อนหนักทุบไม่หยุด เลือดสูบฉีดจนเส้นเลือดบนขมับเต้นตุบๆ เธอรู้สึกเหมือนร่างกายไม่ใช่ของตนเอง เหมือนถูกปลุกด้วยเพลิงแค้นที่ไหลเวียนแทนเลือด ความทรงจำถาโถมเข้ามาเป็นระลอก ภาพเขาที่เคยกุมมือเธออย่างมั่นคง ภาพเขาที่เคยก้มลงกระซิบคำรักในวันที่ฝนตก ภาพเขาที่เคยสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกภาพล้วนพังทลายราวกระจกแตกละเอียด เสียงหัวเราะเย้ยหยันของเขายังดังก้องในหู คำพูดที่ว่าเธอทำให้เขาเสียเกียรติ เหมือนตราประทับเหล็กร้อนที่กดลงบนผิว เจ็บจนแทบขาดใจแต่ก็ยิ่งทำให้เธอไม่อาจลืม เธอหลับตาลงชั่วครู่ ลมหายใจที่เข้าออกเต็มไปด้วยกลิ่นคาว แสบจมูกจนต้องกลั้นใจแต่เธอกลับปล่อยให้มันแทรกเข้ามา ราวกับต้องการจำทุกความรู้สึกของวันนี้ ให้มันฝังแน่นจนไม่มีวันเลือนหาย เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง โลกตรงหน้าไม่ใช่เพียงตลาดสดที่แออัด แต่เป็นสมรภูมิที่ทำให้เธอตื่นขึ้นมาใหม่ ตื่นในฐานะคนที่ไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เขาทรยศฉัน เธอพึมพำในลำคอเสียงแทบไม่เล็ดลอดออกมา ริมฝีปากสั่นสะท้านแต่ดวงตากลับนิ่งสงบ นิ่งอย่างน่ากลัวราวกับพายุที่ก่อตัวอยู่ใต้ผืนน้ำ เธอกำมีดในมือแน่น สัมผัสของด้ามไม้แข็งและเย็นชื้นกดลึกลงบนฝ่ามือ ความคมของมันสะท้อนกับแสงไฟสีเหลืองนวล คมกริบราวกับประกาศว่าไม่มีสิ่งใดหลีกหนีการเฉือนขาดได้ แต่เธอไม่ได้ยกมันขึ้นเพื่อทำร้ายใคร เธอเพียงกำไว้แน่นเพื่อย้ำเตือนตัวเอง ว่าหากหัวใจเธอจะต้องกลายเป็นคมมีด มันก็จะคมและแข็งแรงพอที่จะไม่แตกหักอีก เสียงโทรโข่งจากลานตลาดดังขึ้น ประกาศโปรโมชั่นจากร้านค้าใกล้เคียง เสียงนั้นดังจนผู้คนหันไปสนใจ แต่เธอไม่ได้ยินแม้แต่คำเดียว เพราะความคิดในหัวกำลังซัดสาดเกินกว่าจะฟังสิ่งใด เธอเห็นภาพตัวเองในอนาคต ภาพที่ไม่ได้ยืนอยู่หลังแผงหมูที่เปื้อนเลือด แต่ยืนอยู่บนเวทีใหญ่ท่ามกลางสายตานับพัน ภาพที่เธอหันกลับไปมองเขาด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ใช่เพราะความรักแต่เพราะชัยชนะ เธอกัดฟันจนได้ยินเสียงเสียดสีของฟัน แววตาเปล่งประกายวาววับ เพลิงแค้นกำลังขับเคลื่อนร่างกายที่เคยอ่อนแรงให้ยืนมั่นคงขึ้น เสียงในหัวตะโกนว่า ไม่มีวันยอมให้ใครเหยียบย่ำอีกต่อไปไม่มีวัน เธอเงยหน้ามองไปยังแสงอาทิตย์ที่สาดลงจากผ้าใบ แสงนั้นแสบตาแต่เธอกลับจ้องมันโดยไม่กระพริบ ราวกับต้องการพิสูจน์ให้ตัวเองเห็น ว่าต่อให้แสงเจิดจ้าสักเพียงใด เธอก็จะไม่หลบตาอีกแล้ว หญิงสาวทายาทมหาเศรษฐีที่เคยอ่อนโยน ตอนนี้กำลังหล่อหลอมตัวเองใหม่ และทุกลมหายใจที่ผ่านไปคือการเตรียมพร้อม เพื่อวันที่เธอจะกลับไปยืนในโลกของเธออีกครั้ง ในฐานะคนที่แข็งแกร่งกว่าที่ใครคาดคิด เสียงในตลาดค่อยๆจางหายไปจากใจเธอ เสียงมีดสับหมูเสียงแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้า ทั้งหมดกลับกลายเป็นเพียงฉากหลัง ฉากหลังของวันที่เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของเธอ เธอปล่อยมีดลงบนเขียงเบาๆ มองมือที่เปื้อนเลือดหมูและคราบน้ำตา ก่อนจะยกขึ้นเช็ดกับผ้ากันเปื้อนอย่างช้าๆ ทิ้งร่องรอยแดงคล้ำไว้บนผืนผ้าที่ไม่อาจซักออกง่าย หัวใจเธอสงบลงทีละน้อย ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดหายไป แต่เพราะเธอได้เรียนรู้ที่จะเก็บมันไว้ เก็บเป็นพลังเก็บเป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม หญิงสาวยกสายตาขึ้นมองไปทางที่เขาเคยยืน เส้นทางนั้นว่างเปล่าแล้ว ไม่มีเงาของเขาอีกต่อไป และเธอก็รู้ว่าไม่จำเป็นต้องมีอีก ริมฝีปากเธอคลี่ยิ้มบางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่เข้าใจแล้วว่า ความรักแท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายๆ และไม่ใช่สิ่งที่ใครๆสมควรได้รับโดยไม่ผ่านการพิสูจน์ เธอถอดผ้ากันเปื้อนออก พับเก็บอย่างเรียบร้อยวางไว้ข้างแผง ก้าวออกจากตลาดที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวและเสียง ร่างกายยังเปื้อนคราบแต่ดวงตากลับเปล่งประกายชัดเจน แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบใบหน้าของเธอ อบอุ่นแต่แรงกล้าราวกับเปิดทางสู่โลกใหม่ โลกที่เธอจะก้าวเดินด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม วันนี้เธออาจเป็นเพียงหญิงสาวที่ถูกดูถูกกลางตลาดสด แต่วันพรุ่งนี้เธอจะเป็นผู้หญิงที่ใครๆต้องเงยหน้ามอง ไม่ใช่เพราะความมั่งคั่งจากการเกิดมาเป็นทายาทมหาเศรษฐี แต่เพราะเธอได้ลุกขึ้นยืนใหม่ด้วยสองเท้าของตัวเอง และนั่นคือการปิดฉากเรื่องราวแห่งการทดสอบ เพื่อเปิดฉากใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมาย ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะในความทรยศและความดูถูกที่ได้รับในวันนี้ เธอได้ค้นพบพลังที่แท้จริงในหัวใจของตนเอง